สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะสวัสดี เอฟ ซี ช่องทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในวันที่แปดพฤศจิกายนหกสามนะฮะ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เรา อัปเดตหน้างานนะฮะรถขุด ยู ห้าห้า ของทีมงานเรามาเข้างานที่ บ้านดงหมูนะครับ เขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครพนม วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามา ขุดบ่อนะครับขุดบ่อคอกวัวคอกควายนะฮะ กว้างอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ยาวสามเมตร ยาวสามเมตรลึก ลึกสุดแขนครับ ทางลูกค้าต้องการ ที่จะ ทำเป็นบ่อ บ่อล้างคอกวัวคอกควายนะฮะ บ่อน้ำเสีย อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้างานครับ ดินก็ขุดง่ายๆนะฮะ ดินร่วนธรรมดา ไม่มีหินนะฮะ ปาดย้อนเสียง อ่ะสังเกตนะครับแขน ปลายอาร์มเราไม่มีหัวคีบนะครับเนื่องจากสว่าถอดออกนะฮะ <laughs> รอยเชื่อมร้าวนะครับเดี๋ยวถอดเอาไปเชื่อมอยู่ก็เลย ถอดหัวคีบออกแล้วใส่ตะบุ้งกีมานะครับ ขุดเป็นสองบ่อฮะ ใช้คนขุดแล้วเป็นอาทิตย์นะครับได้แค่นิดเดียว นี่จ้างรถขุดมาเลยครับ เนี่ยนะครับบ่อ อันนี้ก็เช่นเคยครับเด็กใหม่ฮะ ยังอยู่ในช่วงฝึกงานอยู่ครับ แต่ก็เริ่มเอาขึ้นรถลงรถได้แล้วนะครับ เนี่ยคอก คอกควาย เวลา เขาล้างเสร็จนะฮะก็จะเป็นคลองลงมาเขาจะปล่อยน้ำลงมาที่นี่นะฮะ จะไม่ให้ลงไปที่ชุมชนนะครับ คล้ายๆบ่อบำบัดนะฮะ มีเวลาเดี๋ยวจะได้อัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ พอช่วงนี้ก็ มีคนมา ขับรถให้ก็ มีเวลาเหลือเยอะครับ ฟันก็เพิ่งจะเปลี่ยนใหม่เมื่อวานนะครับ ซื้อมาหลายวันแล้วไม่มีเวลาเปลี่ยน ได้เปลี่ยนเมื่อวานก็เอามาเข้างานพอดีเลยครับเป็นฟัน พี ซี หกสิบนะฮะฟันเดิมก็เริ่ม เริ่มจะผอม ขุดยากนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นฟันใหม่เลย แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จนะฮะ งานนี้เราเหมาเลยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งลงเข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับก็ขอฝาก กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าว่างก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆของทีมงานเราได้นะครับเราลงไว้หลายคลิป หรือว่าท่านใด เขตพื้นที่ใกล้ๆนะครับ ที่ได้รับชมคลิปเรา ก็สามารถเรียกใช้บริการเราได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปครับ งานเรามีเกือบทุกวันนะฮะ ก็พอได้ทำนะครับ ไม่ได้รับงานใหญ่งานเยอะอะไรนะฮะ ก็งานชาวบ้านงานผู้รับเหมาบ้างนะครับ ก็ถือว่าพอได้นะฮะ สำหรับธุรกิจนี้ ขุดเกือบสุดบูมครับ เขาบอกเอาลึกสี่เมตรผมว่าน่าจะไม่ถึงนะครับ <laughs> มันต้องได้ฝังตัวหลายรอบก็เลย บอกเขาว่าเอาสุดแขนพอเนาะเพราะว่ามันสามเมตรก็ ลึกน่าดูนะครับ เดี๋ยวมาเช็คความลึกดู ลึกปานใด ป๊าด โอ้ถ้าเป็นคนตกลงไปก็ขึ้นบ่ได้แล้ว รับเหมารายวันก็อยู่แถวนครพนมนะครับวันละห้าพันนะฮะ ไกลหน่อยก็มีค่าขนส่งบ้างนะครับต่างจังหวัดก็อีกคนอีกราคานะฮะคนละราคา ห้าตันก็วันละห้าพัน งานนี้ก็ขุดกันอยู่สองบ่อนะครับ ก็เหมากันไปนะครับ สามสี่พันก็ว่ากันไปนะฮะ เราทำแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานก็คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างนะฮะ หรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ สำหรับรายการรับจ้างขุดทั่วทีปโดยทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ